สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็บรรยากาศยามแลงๆนี่ก็หญ้าที่เราไปตัดมาไว้ให้งัว ได้อยู่13สอบพี่น้องเอ้ย ได้13สอบก็หลายเติบแล้วฮะ โอ้เบิ่งท้องไร่ท้องนาเนาะ บรรยากาศครึ้มๆจักหน่อย ก็คือสิบ่ตกดอกถ้าเป็นแบบนี้แล้วบ่ตกพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย แกงกบอ่อมกบพี่น้องเอ้ยอ่อมกบใส่ผัก ใส่ผัก ขะแยงลงไปพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงลงไป อ่อมกบใส่ผักยอดผักแซ่บๆ แซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย เอาพอดีกินเลยบ่ได้อ่อมหลายอ่อมหลายมันก็ กินบ่เบิด เอาแบบพอดีกินเลย แซ่บๆ
ป้าลุงสบายดีป้าลุงมากินข้าวนำกันนะจ๊ะป้าลุง มากินข้าวแลงนำกันนะจ๊ะป้าลุง
กินโลดกิน ข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินไป ได้อ่อมกบอ่อมปลา โอ้โหผัก
เมื่อแล้วหันน้ำปลามันจับสีแน่
จำให้แน่ผม
เบิ่งแบบจ้ะ เบิ่งลูกกูซื้อ มันหูเด้อ ตอนนั้นเจ้าเลิกกูสิมาเจ้าคำเลย
แล้วบ่อยู่แล้วเขาอ่ะ มันก็ขนาดทำให้ลูกแบบ
มาบุกไปใส่เตียงหั่นเด้ไปใส่ภูเขาเขาฮะ
บ่กล้าผ่านมันก็ย่างเข้าไปโลดแล้วมันสิผ่านให้
แต่จะขี้ใหญ่ยังไง เดี๋ยวลองเที่ยวกูมึงผ่านไปเลยหลังผ่านไปเลยเนาะ
มามา
เฮ้ยกินข้าวแล้ว
จำโลกก็ได้มันบ่เผ็ดดอก
กระเป๋าเนาะ อย่าไปไหนเธอ
เบียดกันโลดปานว่าปิ้งปลาเว้ย
โอ้ยตัวนี้กันไปปิ้งกบเลย ความอยากเขา บอกยากแล้วมันหอดเนาะ
กินบ่ปลา ดูดีๆ
มึงจะตนมาแบบนี้
กะ
ปลาดุกนี่ นี่
มึงจะตับลุกก่อน
มีกะด้วยไหมครับ
อย่าบอกว่าเขา คำน้อยอยากเขา
ลูกเขาไม่เอา
อยากเขาได้ขายเลย
บ่อยากดอกคือซื่อ
อยากกินกับชิ้น เป็นบ่
ๆหอดแล้ว
อ่ะสินปลานี่เดี๋ยวสินปลาเด้ออ่ กินเยอะบ่
ข้าวก็บ่ค่อยกินเท่าไหร่
กบอันไปนะกบ นี่เฮาหาหมกกินและเฮาสิปลา ดูมันฮ้อน
ว่าหนาใหญ่เลย
ไปโดน บ่ฮ้อนสิค่ะ มันฮ้อนมันฮ้อน
นี่
มันเย็นมันเย็น
แม่ซาขอฉีดปลาให้มึง
อ๋อรู้เอ้ยเว้ย
อืม
คุณนายสินปลา
ข้าวโค้งให้
เนี่ย
เห็นบ่อะสินปลา
ป้อนนั่น
กินสินปลาเฮ้ยสินปลาได้นะ
ยังมาหาคนในที่เขาใช่จะไปทางไหน
กินแต่คำเดียวคุณนะ เอาพอได้เลย
พูดเขาจะจุกถูก
ตั้งเครื่องกลางอยู่บนหนังพวงติดเสาอยู่ฮะ
มันสั่งมันจะสบาย หาโคกแพ้นะแม่ เขาบอกหมักขาวอ่ะน้องกินอะไรชีพไหมนะ
หายใจก่อนเนาะ
มันใช้บ่วงคนน่ะ
บอกเขาเป็นไหม
ถ้าจะสุดแล้ว
มาให้กินหมดแล้ว
จักโลกหรือบ่โลกบ่นี่
ทันเนาะ
นักเรียนคือไปเบิ่งนี่เถอะขาดอาการนี่แหละ
มันเว้น
เอาขึ้นมาว่าเถอะ
ว่าเหรอ
มึงยังเอาเก็บมา
มันงามอยู่ผักแห้งนะฮะกินบ่
ฮอลูกฮอ
มันหยอดขาวๆ
ดีแล้ว
งาม
ตำขัวปีปลาแห้ง
เคยเห็นมันลายแต่เถื่อปัน
กินฮะ เอาหลีข้ามมาจากเมื่อ เธอนางกินแล้วแล้ว
เนี่ย เนี่ย อ้าวบ่มีหยังบ่มีหยัง
หมูช่วยทำได้กับเมื่อมัน
ส้มว่า
ต้องเค็มขนาดนี้
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวแลงน้ำกันเด้อ
ว่าผู้ทำหน้าหูจะแกล้งมันเพโอ้ย
เมื่อแล้วค่ะ ความไปถึงยาก
อยากก็มีลูกน้องนำส่ง เห็นเนาะ
ขอน้ำส่งให้เพื่อน โอ้ยยังลูกยัง
แม่ ใช่ไหมเห็นเอื้อยว่า
มันมีก้างอยู่บนน่ะ
ลูกจะสลาเลย
อืม
ใช่ไหมเห็นเท้าใช่ไหมเห็น พอดาวแล้วใช่ไหมจับผ้ามันจับปลาเหง ให้เห็นเลย จับปลาเหงเลย
หัวจะว่าว่าเนี่ย เพิ่ม
อืม อืม
กินบะสิปลาทำหน่อย
เอาหน่อย
หัวมันก็
เบิ่งก่อน เอาใหม่ก่อนค่ะ
คนจะหนักตายเลยกินของคำเลย
ปล่อยสินปลา
ฮะ
น้ำสินปลาเนี่ย
กินไฟแม่ครับ
อ่ะกินปลาแล้วแม่ดูลูกลูกละกำแพง
กินข้าวเร็ว
มันมาขวดรู้จักมาขวดอ่ะ มันจับอ่ะ
เออ กินให้เบิ่งดูกินขี้แก้วเบิ่งดูขี้แก้วอยู่ห้ามเดี๋ยวเบิ่งห้ามกินข้าวหลาย
จังไงว่าเว้ยมาหลินกับผีเกีย
ๆคืนเด้อยามละคืนเด้อ
แต่ตรงเฮียกับเอื่อยนะ
ลงทำพอปองเฮียน น้าชาขนมเนยสิเอาปัวเราบ่อยากเนาะ คิดว่า
เออขยายไว้เลยเดี๋ยวแบบขโมยก็แน่นอนนะ
อ้าตัว
เผ็ดบ่
ตอนนี้เขาเกิด9 ปี 10 ปีบางครั้งเพิ่นซ้ำนี่ก็เขาก็อนุเศร้าแหละ19เศร้าแหละ
นี่ว่าให้เขาก็ได้ปัวแล้วเนาะ
อันน่ะ8 ปี
แปดแต่ปีกาย
มัมบ่มัมบ่
เอาคู่บอกว่าของภาษามีแต่ของคน8
จับบ่
ปี มีแต่คน8 ปีบ้าง
มามาเอาแม่ป้อนอ่ะ
แม่สิป้อนแล้วแม่สิป้อนแล้วแม่สิป้อน
อ่ะ
บ่เอาบ่เอาส่งให้เขา
ช่วยให้แม่
จำมาทัวเบิ่งที่จำให้เบิ่งเด้อ
เออไม่เห็นคือยังบัง
อยากให้กินเอื้อยป้อน
โอ้ย
อืม
เอาเลยป้อน
อยากให้กินเอื้อยป้อนเห็นป่ะ
เลยป้อน
จะเบิ่งเลย
เอานี่ห้ามหน่อยนี่เออจับให้มานี่ให้หน่อย
เอาน้ำขึ้นมาเลย
แขะบ่ แขะบ่ ไม่ใครนะ ส่งไข่ให้เด้อ
ไอ้ใครบ้าง
ใครก็ได้เนาะเฉยก็ได้เข้ามา เฉยก็ว่าคุณ
ไม่ไปหาทางไหนใคร
เขาได้เนาะ อันนี้โคกนะคือว่าบ่
เหมือนให้แหละบอลเดียวเห็นหาดอกหกดอกคุณละ
อ้าวบ่แม่นหน้าเขานะรีบบ่เข้าไป
เอาละ
แหละ
ได้ไหมอ่ะ
อืม
ไม่ทราบหรอก
บอลเดียวเขาเห็นหาหกดอกสิบดอกพอทำไมแค่ตะพังหวยเด้
ไม่ใช่
ค่อยๆมาทาน
เอาช่องนี่เลยจับให้นี่
เปลี่ยนแดงเหรอเนี่ย หนาแดง
อ่ะ
เก้าได้10 ดอกมันดอกนี่ไหน
อ่ะซีเบิ้ง
มันแล้ว ตีตำมันเสร็จแล้ว
ซิมตำมังถั่วนี่
ตามอะไรกับปิ้งกบถึงแห้งเลยตามมา
กินนะ นี่
เดี๋ยวไปแหงบ่
กินยัง
ปลาแห้งบ่
ถ้าปวดไปอยากกิน พอดไปนั่น
เดี๋ยวกินน้ำเปล่าเองน้ำมาเองลูก
อืม
ไปหามากินเอง
อืมพอนะ อืม
ก็น้ำพยาขอแล้ว
ไงแล้ว
เออพยาขอมันก็เป็นไปแล้ว
ขี้ยานแห้งบักไอ้ ไอ้ข้าวเปล่ามากวักเข้าไป มันขาดหรือมันนะ
โคตรฉลาด
ฮะ
อัสลัด
ใกล้ๆนี่ก็ขี้ยานเลยนี่
แค่มันอยากมันหล่อเยอะหล่อจะหาของน้องเลย เอาเกลือ
ได้เบิ่งนะเขาเหลือใหม่
เนี่ย
เขาเหลือใหม่แล้ว
โอ้ยบ่ได้เบิ่งหยังดอกจากคะแนนนี่ ไป
เบิ่งนะ
ชวนกันมาเลยคนน่ะ
พร้อมทำสาบกันแล้วก็คือ
ลงไปหอดคุณน่ะ หาอาบน้ำแต่กูขามคน มันสิเป็นหยัง
ค่ะ
ฟังขึ้นแปดนี่เด้
กลางคืนอ่ะ
ก็คืนเนี่ยเป็นน้ำมันน่ะ
ยังกบมันก็ยังไปครับ
ทั้งห้องเสียงลมบ่ได้เสียงฝนเลย
หึ บ่ได้อาดบ่ปูนทั้งนั้น
บ่มีน้ำ
บ่มีไอ้ตัวก่อน
ยังมีก็ ถาดย่างก็ได้พื้นนี่เกี่ยวปลาแต่เดียวครับ
คือว่าตัวนี้อันเดียวกับพ่อ
ถามพื้นผู้สัตว์ย่างออกมาน่ะ
ก็ผลของหมดมันมาทางนั้นตอนเป็น
ไอ้ดอก
ไปละ
เออสวัสดีพี่น้องใส่ชุด
เอ้ย ไอ้กลุ่มกระจายอยู่ใส่เสื้อให้เขา
ใส่คนเดียว
ถ้าใส่บัดง่ายได้เขาใส่บัดให้
ใส่ง่ายบ่
ถ้าจอนแคนเสือก่อนให้นะ
มันบลาบบ่
พับให้พ่อแขนเสื้อพับแขนเสื้อให้
<laughs>
เรียบร้อย
ลุกขึ้นค่ะ
ฮะ
ตบมือตบมือ
ตบมือเลยมีเนี่ยน้ำอ้อย
ไปได้เปิดเสียงขึ้นไหนชูโอ้ยเพิ่มกันเท่า
เสียงรถอื้อดาดอื้อดาดนี่พี่น้อง
มีแต่นักร้อง
วันจูภาคขวยนี่ก็มีเทียงรักหนึ่ง
ลูกกูแม่สิลบนะกู
โอ้ย
กินยังได้ท่วมขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
โอ้ยจนคอก็หักหรอก
ก็ขับกูอยู่
เด็กแพ้
เอานมให้เอานมให้
เอามานมนะ
นอนดีๆก่อน
อืม นี่แหละ
บอกกันใหม่พี่น้องขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชม
ตัวมายมขากูคือเจ็บแต่หำ